สวัสดี โนเอลบองโปน อ้าว
อะไรคนได้บอก
อะ
ไม่น่า
เออ สวัสสวัสดี เอาแม่บองโปน โนเอลสับสายร่มให้เริ่มเริ่มแน่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผม สวัสดี ดาวรถเกี่ยวด้วยนะครับผม ครับ เอ็นมาฟังเสียงโบครับ ศิษย์เจริญการช่าง ศิษย์เจริญการช่างเจ็ดสิบเจ็ดหมู่เจ็ดตำบล ไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัด นนทบุรี โอ้ วันนี้มาเก็บ ข้าวมะลิแดง จะน้ำหนาแน่น นกเยอะ วันนี้มาเกี่ยวข้าวข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง ลงทุ่งข้อหนึ่งครับวันนี้ ศิษย์เจริญการช่างจัดให้ครับ ว้านกเยอะครับ เขาขึ้นนาแท้เขา เขาขึ้นนาแท้เขาอ่า
นี่โค
เว้ย
มีเมนได้เพื่อน
แม่นบ่ มี
เรื่องเลย
มีแต่เฟื่องบ่
ทหารเมื่อวานเขาไม่ได้เรื่องเลย
แต่ ได้เฟื่องบ่นี่บ่ได้เขาบ่
แต่เพื่อน
ได้แต่เฟื่องบ่ได้เขา ได้เฟื่องบ่ได้เอาเฟื่อง เกี่ยวเฟื่อง ไม่ได้เกี่ยวเขาเกี่ยวเฟื่อง นี่นี่ ขอหนึ่ง นี่ โอ้เป็นอะไรอีก
เอาไว้ให้นกมากินแน่
นกมันบ่กินดอก มันจะล้นทิม เห็นบ่นี่นกหลายแห่งนก
อ่า เนี่ยถอดมาหูจักกินหน้า
ให้นกกินแน่บ่มันมูเห็นหน้า บ่ขายนะบ่นี่ ตากมด
ฮะ
ตากมดบ่บ่ขาย
อะไรก่อน
เอาไปตากมดเลยบ่
เออตาก
ตากแล้วเขาแดงเนาะ
ตากไปให้ครอบครัว
เออ
โอ้ขายโลห้าสิบเลยนี่เขาไม่ได้ขายโลละสิบบาทไหน
แม่นบ่
เออ
โอ้
แปรรูปได้เลย
ได้หลายกว่าเขาอันนี้อีกเนาะ
ขายสิบบาทสิบบาท
อันนี้ขายห้าสิบบาท
ขายห้าสิบบาท หัวโลห้าสิบเออ
โลห้าสิบโอ้ เขาเม็ดแดงโลห้าสิบบาทนี่
เห็นเห็นเลยแล้ว ไม่ได้งอกเก๊กเลย
โอ้
เขางอกเก๊กเลยเด้นี่
ก็
แปรรูปได้เนาะ นี่ต้องเอาแปรรูปนะวะ
โอ้ ไปอย่างนิ่ม ข้าวมะลิแดงเอาไป ตากนะครับ ของนาบอกว่าไปตาก ยังไม่ขาย แต่บอกแค่ว่าจะไปสีเราก็ทำเป็นข้าวคั่ว ขายกิโลห้าสิบบาท โอ้ได้หลายตังค์อยู่นะ วันนี้ศิษย์เจริญการช่างมาจัดข้าวนอนครับ ปุ่มอยู่ที่สองตันห้านะครับ เกี่ยวข้าวมะลิแดงแล้วครับผม ก็ ข้าวมะลิใหญ่ก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเก็บงานนะครับเก็บที่ละไร่สองไร่สามไร่อย่างนี้ครับเพราะว่า เจ้าของนาก็จะจะแบ่งใส่ข้าวแดงด้วยแล้วก็ข้าวมะลิด้วย ตัวเดินสองร้อยครับ ใบแท็กอยู่ที่แปดสิบเซน เป็นใบแท็กต่อนะครับ Jo8c โบครับสองร้อยหกสิบ นะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน โอ้ดันข้าวนอนนี่ ข้าวมะลิแดงเหนียวนะครับ ต้นของข้าวต้นของเขาน่ะ มันจะเหนียวนะครับ ไม่เหมือนข้าว มะลิใหญ่ ความกว้างสองเมตร โอ้ วีเลอร์สิบเอ็ดตัวครับ โอ้ ฟังเสียงโบกัน เฮ้ย อยากฟังเสียงโบ ใหญ่จริงๆลั่นทุ่ง โอ้ ฟางกินแรงมากครับ เอาเอาอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ โอ้ สายพานหกเส้นครับ กรองดักฝุ่นอยู่ด้านบน ใช้อยู่หนึ่งตัว
กินเบียร์อยู่ป่ะ
ฮะ
กินเบียร์ป่ะ
บอ
บ่เหลือ
บอบอกิน
อยู่ในหันน่ะ
บอ
อยู่พ่นมีสองขวดแปลมาแพงแน่บ่มีคนแพง
เอ้ ย
ร้านบ่ลงมาจากคนมีสองขวดแปลมาไปแพงกินน้ำกัน
บอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอคอยบอกิน
ถ้ากันกินแน่กับอะไร
<laughs> จัดสองขวด
สองขวดได้ยังไงไม่ได้เปิดเปิดขวดนึงเปิด
โอ้เฟื่องลายเว้ยเฟื่องนี่
มีแต่เพื่องวานเขาที่โพด
โอ้
วานน้ำบักชาติ
บ่
ป้าบึ้มบึ้มบึ้ม
เอาอยู่บ่เฟื่องนี่เอาอยู่บ่
ฮะ
เฟื่องเอาอยู่บ่บ่ได้เอา
โอ้โห
โอ้ยให้คอยเด้อสั่น
กูมาจะผู้ใดจะเอา
นั่น <laughs> คอยที่จะเอา
เบิร์ดจะพูดกินพา
ฮะ
ผู้นั้นก็จะได้ผู้นี้ก็จะได้อยู่
บ่
ผู้น้องก็จะได้ เฮ้ยหาตะเบิ้งก็จะดัก
หาแต่เบิ่ง
แต่ท่านได้ให้ผู้ใดดอกเห็นพี่น้องก็บอกหลายคนอยู่
บ่ โอ้ยอยู่ใกล้ๆน้ำหน้านี่ เดี๋ยวขอเฟืองเขาก่อน
บอกไงเร่ง
ลงยังไง โอ้ตู้เขาโล่งมากเลย เดินการช่าง เฮ้ย ว่าจะขอเฟืองเขาสักหน่อยไม่ได้ เฟืองหน้าอัดมากเลยครับนี่ ฟางแน่นเลย ใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ครับ เขาเขาเขามานอนในกันแท้เลยเกี่ยวเกี่ยวทางกันแท้เลย เออ เกี่ยวบนคันนาเลยครับข้าวมันนอน ไม่มีผู้ช่วยเก็บเกี่ยว โอ้ คือได้ล่ะ เกี่ยวบนคันนาเลย เอาขึ้นตรงนี้ก่อน <laughs> เอ้ยขนาด ใช้พัดลมเป่าฝุ่นด้วยครับ เดี๋ยวไปโก้ โอ้อันตราย โอ้ลมแรงมากครับ โอ้ โอ้ มาครับมา โอ้เฟื่องไล่แห้งเฟื่อง เฟื่องมันไหล โอ้ เป็นตาได้อยู่ ได้นะว่ามันบอกเขามันไล่จั่วจั่วจั่วเขานั่น
เรื่องหลายดีแหละปีนี้
เฟื่องหลายเฟื่องหลาย
บ้านเขาที่
โอ้ยปีหน้าบ้านแท็กซี่คือกันแหละเอาทีๆจังซี่แหละ เฟื่องก็หลายเขาก็หลาย โอ้น้ำเยอะ น้ำยังลายอยู่ตัวน้ำนี่
น้ำยังหลายอยู่
ดีแต่มันลอยขึ้นคันว่า คันว่าบางๆนี่จมแท้เลยนี่
แล้ว
เออนี่นี่นี่มันหนา วัดหนาจังซี่แหละถึงแล้ว ข้าวมะลิแดงหนามากครับ โอ้แกแกหวานข้าวได้ดีมากครับ ขึ้นดีมาก หนาตึบเลย แต่ว่าเสียดายมันล้ม มันล้มก็ไม่เป็นไร ยังเกี่ยวได้ครับเกี่ยวได้ ปากกว้างสามเมตรนะครับ ใช้แต่ลมอยู่สองปาก ได้ยินเสียงขากันไตชัดเจนครับ แบตเตอรี่ สาม เค แบตเตอรี่ สาม เค แบตเตอรี่ สาม เค สาม เค แบตเตอรี่อ่ะก็พูดกัน โอ้ไฟส่องสายใส่หลอดไฟ แอล อี ดี ก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ